คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ กำลังเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่า เคยเดินผ่านจุดนี้มาก่อน เคยเห็นคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ เคยได้ยินเสียงเพลงนี้ดังมาจากลำโพง ทุกอย่างเหมือนกันหมด ราวกับฉากในหนังที่ถูกกรอกลับมาเล่นใหม่ แต่คุณรู้ว่าคุณไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย คุณมาที่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วความรู้สึกเคยเห็นมาก่อนนั้นมันมาจากไหนครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเดจาวู และมันเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีคนจำนวนไม่น้อยที่รายงานว่า ตอนที่เกิดเดจาวู พวกเขาไม่ได้แค่รู้สึกว่าเคยเห็นมาก่อน แต่พวกเขารู้สึกว่า รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เหมือนกับว่าพวกเขาเคยเห็นฉากนี้ในอนาคต แล้วถูกส่งกลับมายังปัจจุบัน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เดจาวูอาจไม่ใช่แค่ความผิดพลาดของสมอง มันอาจเป็นความทรงจำจากอนาคต ที่รั่วไหลย้อนกลับมาหาคุณ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ สวัสดีครับ ช่องชวนคิดพิชิตเวิร์ส ช่องที่พาคุณไปจินตนาการถึงโลกที่สมมุติว่า วันนี้ผมจะพาคุณเข้าไปสำรวจปริศนาลึกลับที่ซ่อนอยู่ในหัวของคุณเอง ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเดจาวู ความรู้สึกประหลาดที่ทำให้คุณมั่นใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เราจะมาดูกันว่า วิทยาศาสตร์อธิบายเดจาวูว่าอย่างไร ทำไมสมองของเราถึงสร้างความรู้สึกนี้ขึ้นมา และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ มีความเป็นไปได้ไหม ที่เดจาวูจะเป็นความทรงจำจากอนาคตจริง ๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะลงลึกไปในทฤษฎีต่างๆ ผมอยากให้คนเข้าใจก่อนว่าเดจาวูคืออะไรกันแน่ครับ คำว่าเดจาวูมาจากภาษาฝรั่งเศส แปลตรงตัวว่าเคยเห็นแล้ว ถูกใช้ครั้งแรกโดยเอมิล บัวรัก นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว เขาเขียนจดหมายถึงวารสารวิชาการ บรรยายความรู้สึกประหลาดที่ว่า ผมรู้สึกอย่างแรงกล้าว่าผมเคยเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามาก่อนแล้ว แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็นึกไม่ออกว่าเห็นมันเมื่อไหร่หรือที่ไหน นั่นคือหัวใจของเดจาวูครับ มันคือความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างแรงกล้า แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าความคุ้นเคยนั้นมาจากไหน ลองนึกภาพแบบนี้ครับ คุณเคยได้กลิ่นน้ำหอมบางยี่ห้อ แล้วรู้สึกว่าคุ้นเคย สมองของคุณบอกว่าเคยได้กลิ่นนี้มาก่อน และส่วนใหญ่คุณก็จะนึกออกว่ามันคือน้ำหอมของใคร หรือเคยได้กลิ่นที่ไหน แต่ถ้าคุณรู้สึกคุ้นเคยอย่างแรง แต่นึกไม่ออกเลยว่าเคยได้กลิ่นนี้เมื่อไหร่ นั่นแหละครับ คือความรู้สึกเดจาวู แค่มันไม่ได้เกิดกับกลิ่น แต่เกิดกับสถานการณ์ทั้งหมดรอบตัวคุณ และนี่ไม่ใช่เรื่องแปลก งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าคน หกสิบ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เคยมีประสบการณ์เดจาวูอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ยิ่งคนอายุน้อยยิ่งเกิดบ่อย คนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี เป็นกลุ่มที่เจอเดจาวูมากที่สุด แล้วก็จะค่อยๆ ลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ที่น่าสนใจคือ คนที่ชอบเดินทางบ่อย คนที่ดูหนังหรืออ่านหนังสือเยอะ มีแนวโน้มจะเจอเดจาวูมากกว่าคนทั่วไป ราวกับว่า ยิ่งสมองของคุณเก็บประสบการณ์มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีโอกาสจับคู่ผิดมากขึ้นเท่านั้น แต่คำถามสำคัญที่สุดคือทำไมมันถึงเกิดขึ้นครับ ทำไมสมองถึงหลอกเราว่าเคยเห็นแล้วทั้งที่ไม่เคย เพื่อตอบคำถามนี้เราต้องเข้าไปดูข้างในสมองของคุณเองครับ สมองของมนุษย์เป็นอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาลที่เรารู้จัก มันมีเซลล์ประสาทราว แปดหมื่นหกพันหกร้อย ล้านเซลล์ แต่ละเซลล์เชื่อมต่อกับเซลล์อีกอีกหลายพันจุด สร้างเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนเกินจินตนาการ ในเรื่องของความทรงจำมีสองส่วนสำคัญที่คุณต้องรู้จักครับ ส่วนแรกคือฮิปโปแคมปัส รูปร่างคล้ายม้าน้ำซ่อนอยู่ลึกในสมองกลีบขมับ มันทำหน้าที่เหมือนบรรณาธิการของความทรงจำ รับข้อมูลจากประสาทสัมผัสทั้ง ห้า แล้วเรียบเรียงเป็นความทรงจำที่สมบูรณ์ เป็นตัวตัดสินว่าเหตุการณ์ไหนสำคัญพอที่จะจำไว้ และเหตุการณ์ไหนควรลืม ส่วนที่ สอง คือ Rhinal Cortex ส่วนนี้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องตรวจจับความคุ้นเคยครับ มันคือตัวที่ส่งสัญญาณว่าสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า ปกติแล้วสองส่วนนี้ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวครับ เมื่อคุณเห็นสิ่งที่คุ้นเคย Rhinal Cortex จะส่งสัญญาณว่าคุ้นเคย แล้ว ฮิปโปแคมปัส ก็จะดึงความทรงจำที่เกี่ยวข้องขึ้นมา คุณจึงนึกออกว่า อ๋อ เคยเห็นที่ไหน เมื่อไหร่ แต่เดจาวูเกิดขึ้นเมื่อระบบนี้ทำงานผิดพลาดครับ Rhinal Cortex ส่งสัญญาณคุ้นเคยออกมาอย่างแรง แต่ฮิปโปแคมปัสกลับหาความทรงจำที่ตรงกันไม่เจอ ผลลัพธ์ก็คือ คุณรู้สึกว่าเคยเห็นมาก่อน แต่ไม่รู้ว่าเห็นเมื่อไหร่ เปรียบเทียบง่ายๆครับ เหมือนคุณเดินอยู่ในห้างแล้วเห็นคนที่น่าคุ้นมากๆ สมองของคุณตะโกนว่ารู้จักคนนี้ แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงก็นึกไม่ออกว่ารู้จักที่ไหน ชื่อก็นึกไม่ออก บริบทก็ไม่มี มีแต่ความคุ้นล้วนๆ นั่นแหละครับ คือเดจาวูในระดับสมอง แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเดจาวูเป็นแค่ความผิดพลาดของสมอง แล้วทำไมมันถึงรู้สึกว่าจริงขนาดนั้น แล้วทำไมบางคนถึงรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เคยเห็น แต่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจจริง ๆ
ในปี สองพันสิบเจ็ด อากิระ โอคอนเนอร์ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ประเทศสกอตแลนด์ ได้ทำการทดลองที่น่าทึ่งมากครับ เขาอยากรู้ว่าขณะที่คนเรากำลังเกิดเดจาวู สมองส่วนไหนทำงาน เขาจึงออกแบบการทดลองที่ทำให้คนเกิดเดจาวูในห้องแลบ โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่าการสร้างความจำเทียม วิธีการก็คือ เขาจะให้อาสาสมัครฟังรายชื่อคำที่เกี่ยวข้องกัน เช่น เตียง หมอน ผ้าห่ม ความฝัน กลางคืน คำทั้งหมดเกี่ยวกับการนอน แต่จะไม่มีคำว่านอนหลับอยู่ในรายชื่อ หลังจากนั้นเขาจะถามอาสาสมัครว่า คุณเคยได้ยินคำว่านอนหลับในรายชื่อหรือเปล่า อาสาสมัครหลายคนจะรู้สึกคุ้นๆว่าเคยได้ยิน ทั้งที่ไม่เคย นี่คือเดจาวูเวอร์ชั่นย่อส่วนครับ แต่สิ่งที่โอคอนเนอร์ค้นพบนั้นน่าประหลาดใจมาก เมื่อเขาสแกนสมองของอาสาสมัครด้วยเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ในขณะที่เกิดเดจาวู เขาไม่ได้เห็นสมองส่วนความจำทำงานหนักขึ้นอย่างที่คาดไว้ แทนที่จะเป็นอย่างนั้น สมองส่วนที่ทำงานหนักที่สุดกลับเป็นสมองส่วนหน้า ที่เรียกว่า frontal cortex ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ตัดสินใจ วิเคราะห์ และตรวจสอบข้อเท็จจริง พูดง่ายๆก็คือ ตอนที่คุณเกิดเดจาวู สมองของคุณไม่ได้กำลังหลงทาง สมองของคุณกำลังตรวจสอบตัวเองครับ มันกำลังบอกว่า เดี๋ยวนะ ข้อมูลไม่ตรง Rhinal Cortex บอกว่าคุ้นเคย แต่ฮิปโปแคมปัสหาหลักฐานไม่เจอ ต้องตรวจสอบใหม่ โอคอนเนอร์เปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจว่า เดจาวูอาจเป็นเหมือนสัญญาณเตือนของสมอง บอกว่าระบบความจำมีข้อขัดแย้ง ไม่ต่างจากไฟเตือนบนหน้าปัดรถยนต์ที่กระพริบขึ้นมาเตือนว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ นั่นหมายความว่าเดจาวูอาจเป็นสัญญาณว่าสมองของคุณทำงานได้ดีครับ ไม่ใช่ทำงานผิดพลาด เพราะมันกำลังจับผิดตัวเอง แก้ไขข้อมูลที่ขัดแย้ง แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมบางคนถึงรู้สึกว่าตัวเองรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปล่ะครับ นี่คือส่วนที่ทำให้เดจาวูน่าพิศวงมากขึ้นไปอีก เมื่อคุณเกิดเดจาวู หลายคนรายงานว่า พวกเขาไม่ได้แค่รู้สึกว่าเคยเห็นฉากนี้ แต่รู้สึกว่ารู้ว่าเพื่อนจะพูดอะไรต่อไป หรือรู้ว่าโทรศัพท์กำลังจะดัง แอนโคลลิชจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ เธอใช้เทคโนโลยีจำลองสถานการณ์เพื่อสร้างเดจาวูในห้องทดลอง แล้วถามอาสาสมัครว่า คุณทำนายได้ไหมว่าฉากถัดไปจะเป็นอะไร ผลลัพธ์น่าทึ่งครับ อาสาสมัครที่กำลังเกิดเดจาวู มีความมั่นใจอย่างแรงกล้าว่าตัวเองรู้คำตอบ พวกเขารู้สึกว่า ฉันเคยเห็นฉากนี้มาก่อน ฉันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่เมื่อตรวจสอบคำตอบจริง ๆ ความแม่นยำของพวกเขาไม่ได้ดีกว่าการสุ่มเดาเลยครับ พวกเขารู้สึกว่ารู้ แต่ไม่ได้รู้จริงๆ โคลลิชเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ภาพลวงตาของการทำนาย สมองสร้างความรู้สึกว่าคุ้นเคยขึ้นมาอย่างแรง แล้วสมองส่วนอื่นก็ตีความว่า ถ้าคุ้นเคยขนาดนี้ แสดงว่าต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปด้วยสิ แต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่ความรู้สึก ไม่ใช่ความสามารถจริง ลองคิดดูแบบนี้ครับ เหมือนคุณเดินเข้าไปในบ้านที่ไม่เคยไป แต่ผังบ้านมันบังเอิญคล้ายกับบ้านเพื่อนที่คุณเคยไปเมื่อหลายปีก่อน สมองของคุณจับความคล้ายนี้แบบไม่รู้ตัว ไม่ได้จำได้ว่าคล้ายที่ไหน แต่รู้สึกคุ้นๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่า ผมรู้ว่าเดินไปอีกนิดจะเจอห้องน้ำ ซึ่งอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ แต่ความรู้สึกมั่นใจนั้นแรงมาก นี่คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักครับ เดจาวูเป็นเรื่องของสมองล้วนๆ ไม่มีพลังจิต ไม่มีอนาคต ไม่มีมิติคู่ขนาน แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะมีทฤษฎีอื่นที่น่าสนใจกว่านี้อีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แพทย์ชาวอเมริกัน ชื่อโรเบิร์ต เอฟรอน ได้เสนอทฤษฎีที่น่าทึ่งเกี่ยวกับเดจาวู ทฤษฎีนี้เกี่ยวข้องกับเวลาโดยตรงครับ และมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยอธิบายว่าทำไมเดจาวูถึงรู้สึกเหมือนย้อนเวลา เอฟรอนตั้งข้อสังเกตว่า สมองของเราไม่ได้ประมวลผลข้อมูลในเสี้ยววินาทีเดียวครับ มันใช้เวลาหลายมิลลิวินาทีในการส่งข้อมูลจากตา หู จมูก ไปยังสมอง และสมองก็ไม่ได้รับข้อมูลทีเดียวพร้อมกันครับ ข้อมูลจากตาอาจมาถึงก่อน ตามมาด้วยข้อมูลจากหู แล้วค่อยตามมาด้วยข้อมูลจากจมูก สมองจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมด แล้วจัดเรียงใหม่ ให้กลายเป็นประสบการณ์เดียวที่ต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ สมองซีกซ้ายและซีกขวาก็ประมวลผลไม่พร้อมกัน ข้อมูลเดียวกันจะถูกส่งไปซีกหนึ่งก่อน แล้วค่อยส่งไปอีกซีกหนึ่ง ปกติแล้วความล่าช้าระหว่างสองซีกนี้จะน้อยมากแค่ไม่กี่มิลลิวินาที คุณไม่มีทางรู้สึกได้ครับ แต่เอฟรอนเสนอว่า ถ้าด้วยเหตุผลบางอย่าง ความล่าช้านี้นานกว่าปกติขึ้นมาอีกนิดเดียว สมองอาจตีความว่า ข้อมูลที่มาถึงรอบที่สองเป็นเหตุการณ์ใหม่ ทั้งที่มันเป็นเหตุการณ์เดียวกันที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเสี้ยววินาทีก่อนหน้าเท่านั้นเอง ผลลัพธ์ก็คือ คุณรู้สึกว่าเพิ่งเห็นสิ่งนี้ไปเมื่อกี้ เคยอยู่ตรงนี้มาก่อน ทั้งที่ความจริงแล้ว คุณเพิ่งเห็นมันไปเมื่อเสี้ยววินาทีก่อนหน้าเท่านั้นเอง ลองนึกภาพแบบนี้ครับ เหมือนคุณดูโทรทัศน์ แล้วสัญญาณกระตุก ภาพเดียวกันโผล่มาซ้ำอีกรอบ แต่ช้ากว่าเดิมแค่เสี้ยววินาที สมองของคุณจะจับได้ว่า ภาพนี้เคยเห็น แต่ไม่ทันรู้ตัวว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเสี้ยววินาทีก่อน มันจึงตีความว่า เคยเห็นมานานแล้ว ทั้งที่นานแล้วในที่นี้คือแค่ สิบถึงยี่สิบ มิลลิวินาทีเท่านั้นเอง
ทฤษฎีนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันอธิบายได้ว่าทำไมเดจาวูถึงรู้สึกเหมือนย้อนเวลา เพราะสมองของคุณกำลังเล่นเหตุการณ์ซ้ำจริง ๆ แค่มันเป็นการเล่นซ้ำในระดับมิลลิวินาที ไม่ใช่ระดับปีหรือชาติภพ แต่ทฤษฎีของเอฟรอนก็ยังมีข้อจำกัดครับ มันอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกคุ้นเคย แต่ไม่ได้อธิบายว่าทำไมบางครั้งเดจาวูถึงรู้สึกละเอียดขนาดนั้น บางคนบอกว่าไม่ใช่แค่เห็นฉากซ้ำ แต่จำรายละเอียดได้หมด ราวกับเคยใช้ชีวิตช่วงนั้นมาก่อนจริง ๆ มีทฤษฎีอีกอันที่อาจช่วยอธิบายได้ครับ นักวิจัยบางคนเสนอว่าเดจาวูอาจเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า ความจำเชิงรูปแบบ สมองของเราเก่งมากในการจดจำรูปแบบของสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่จำรายละเอียดทีละอัน แต่จำโครงสร้างของประสบการณ์ทั้งหมด เช่น คุณอาจเคยไปร้านกาแฟแห่งหนึ่งสามปีก่อน ร้านนั้นมีเคาน์เตอร์อยู่ทางซ้าย หน้าต่างอยู่ทางขวา โต๊ะเรียงเป็นแถว คุณอาจลืมร้านนั้นไปหมดแล้ว ชื่อร้านก็จำไม่ได้ อยู่ถนนอะไรก็นึกไม่ออก แต่เมื่อคุณเดินเข้าร้านกาแฟใหม่ ที่บังเอิญมีผังคล้ายกัน เคาน์เตอร์อยู่ทางซ้าย หน้าต่างอยู่ทางขวา โต๊ะเรียงเป็นแถวเหมือนกัน สมองของคุณจะจับผังที่ตรงกันได้ทันที แต่ไม่ได้ดึงความทรงจำเดิมขึ้นมา คุณจึงรู้สึกว่า เคยมาที่นี่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากการวิจัยที่ใช้สภาพแวดล้อมเสมือนจริง นักวิจัยออกแบบฉากเสมือนที่มีผังเหมือนกัน แต่หน้าตาต่างกัน และพบว่าอาสาสมัครเกิดเดจาวู เมื่อเข้าไปในฉากที่มีผังคล้ายกับฉากที่เคยเห็น แม้ว่าฉากทั้งสองจะดูไม่เหมือนกันเลย น่าทึ่งใช่ไหมครับ สมองของคุณจับผังได้แม่นยำขนาดนี้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในขอบเขตของความผิดพลาดของสมองครับ คำถามคือ มีคำอธิบายอื่นที่เป็นไปได้อีกไหม คำอธิบายที่อาจจะแปลกประหลาด แต่ก็อาจจะจริง ถ้าคุณพร้อม ผมจะพาคุณไปสำรวจขอบเขตที่ไกลกว่าสมองครับ
ตอนนี้เราจะเข้าสู่ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเรื่องนี้ครับ ส่วนที่วิทยาศาสตร์กระแสหลักยังไม่ยอมรับ แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างเด็ดขาด เพื่อจะเข้าใจส่วนนี้ ผมต้องพาคุณไปรู้จักกับโลกของฟิสิกส์ควอนตัมก่อนครับ ในโลกที่เราเห็นด้วยตาเปล่า ทุกอย่างดูเป็นระเบียบ เวลาไหลไปข้างหน้าเสมอ เหตุเกิดก่อนผล คุณต้องโยนลูกบอลก่อน แล้วลูกบอลถึงจะบินไป แต่ในโลกของอนุภาคขนาดเล็กมาก เล็กกว่าอะตอม กฎเกณฑ์พวกนี้ไม่ได้ตายตัวเสมอไปครับ ในฟิสิกส์ควอนตัมมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ความพัวพันหรือ quantum entanglement อนุภาคสองตัวที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กัน สามารถเชื่อมโยงกันได้ ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหน
เมื่อคุณวัดอนุภาคตัวหนึ่ง อนุภาคอีกตัวจะตอบสนองทันที ราวกับรู้ว่าคู่ของมันถูกวัดแล้ว ไอน์สไตน์เคยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า การกระทำเหนือธรรมชาติในระยะไกล เพราะมันดูเหมือนว่าข้อมูลถูกส่งเร็วกว่าแสง ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีนักฟิสิกส์บางคนเสนอว่า ความพัวพันอาจไม่ได้เกิดขึ้นแค่ข้ามอวกาศ มันอาจเกิดขึ้นข้ามเวลาด้วย แนวคิดนี้เรียกว่า ย้อนเหตุเชิงควอนตัมหรือ Quantum Retrocausality มันเสนอว่าในระดับควอนตัม เหตุการณ์ในอนาคตอาจส่งผลย้อนกลับมาหาอดีตได้ ไม่ใช่ในแบบที่คุณนั่ง time machine ย้อนเวลา แต่ในแบบที่ข้อมูลบางอย่าง อาจรั่วไหลย้อนกลับมาตามเส้นเวลา ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์รองรับอยู่ สมการหลายตัวในฟิสิกส์ควอนตัมไม่ได้บังคับว่าเวลาต้องไหลไปข้างหน้าเท่านั้น สมการเหล่านั้นทำงานได้เหมือนกันทั้งไปข้างหน้าและถอยหลัง มันเรียกว่าสมมาตรเชิงเวลา บางคนจึงตั้งคำถามว่า ถ้าจิตสำนึกของมนุษย์เกี่ยวข้องกับกระบวนการควอนตัมในสมอง ตามที่นักฟิสิกส์บางคนเสนอ จิตสำนึกของคุณในอนาคต อาจพัวพันกับจิตสำนึกของคุณในปัจจุบันได้หรือเปล่า และเดจาวูอาจเป็นช่วงเวลาที่ข้อมูลจากอนาคต รั่วไหลย้อนกลับมาหาคุณ ผมต้องย้ำไว้ตรงนี้ชัดเจนครับว่า นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์กระแสหลัก นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่ยอมรับแนวคิดนี้ เพราะยังไม่มีหลักฐานเชิงทดลองที่ชัดเจน แต่มันเป็นแนวคิดที่ยังไม่ถูกหักล้างอย่างสมบูรณ์เช่นกัน มีนักฟิสิกส์ที่ถูกอ้างถึงบ่อยในเรื่องนี้คือดีน ราดิน นักวิจัยจากสถาบันวิทยาสมาธิ ในแคลิฟอร์เนีย เขาทำการทดลองหลายชิ้นที่เขาอ้างว่าแสดงให้เห็นสัญญาณจากอนาคต เช่น การทดลองที่อาสาสมัครมีปฏิกิริยาทางร่างกายต่อภาพที่จะถูกแสดง ก่อนที่ภาพจะปรากฏจริง แต่ผมต้องบอกตรงๆครับว่า งานวิจัยเหล่านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลายคนชี้ว่ามีปัญหาเรื่องวิธีการทดลองและการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ และเมื่อนักวิจัยอื่นพยายามทำซ้ำก็มักจะไม่ได้ผลลัพธ์เดียวกัน ดังนั้น ถ้าจะถามว่าเดจาวูเป็นความทรงจำจากอนาคตจริงไหม คำตอบตรงๆตามหลักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันคือ ไม่น่าจะใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าคิดคือ วิทยาศาสตร์ยังตอบคำถามนี้ได้ไม่เด็ดขาด เพราะเรายังไม่เข้าใจจิตสำนึกอย่างถ่องแท้ และเรายังไม่เข้าใจธรรมชาติของเวลาอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับว่าวิทยาศาสตร์กำลังยืนอยู่ที่ขอบของสิ่งที่รู้ แล้วมองออกไปในความมืด เห็นอะไรบางอย่างลางๆ แต่ยังไม่มีไฟฉายที่สว่างพอจะส่องให้เห็นชัด
นอกจากทฤษฎีทางสมองและฟิสิกส์ควอนตัมแล้ว ยังมีคำอธิบายเดจาวูจากมุมมองอื่น ๆ อีกที่น่าสนใจครับ มุมมองแรกที่ผมอยากพูดถึงคือ ความฝันครับ คุณเคยฝันแล้วลืมความฝันนั้นไปเมื่อตื่น จากนั้นสักพักหนึ่ง อาจเป็นวัน สัปดาห์ หรือเป็นเดือนต่อมา คุณเจอสถานการณ์ที่ตรงกับความฝัน แล้วจู่ๆก็รู้สึกเดจาวูขึ้นมาอย่างแรง มีคนจำนวนไม่น้อยที่รายงานประสบการณ์แบบนี้ครับ และนักวิจัยก็ให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่าเดจาเรเวซึ่งแปลว่าเคยฝันมาแล้ว ไม่ใช่เคยเห็นมาแล้ว แต่เคยฝันมาแล้ว งานวิจัยในปี สองพันสิบแปด ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเดจาวูกับความฝันอย่างเป็นระบบ พบว่าคนที่จดบันทึกความฝันเป็นประจำ รายงานประสบการณ์เดจาเรเวมากกว่าคนทั่วไปอย่างมีนัยยะสำคัญ คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็คือ ขณะที่คุณหลับ สมองไม่ได้พักผ่อนเฉยๆครับ มันกำลังจัดระเบียบข้อมูลที่ได้รับมาตลอดทั้งวัน เหมือนบรรณารักษ์ที่คัดแยกหนังสือ เก็บเล่มที่สำคัญ ทิ้งเล่มที่ไม่ต้องการ ในกระบวนการนี้ สมองจะสร้างฉากต่างๆ ขึ้นมาจากชิ้นส่วนความทรงจำ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความฝันครับ บางครั้งฉากที่สมองสร้างขึ้นในความฝัน อาจบังเอิญคล้ายกับเหตุการณ์ที่คุณจะเจอในอนาคต ไม่ใช่เพราะสมองทำนายอนาคตได้ แต่เพราะสมองสร้างฉากจากรูปแบบที่มันคุ้นเคย และรูปแบบเหล่านั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำในชีวิตจริง เมื่อคุณเจอเหตุการณ์ที่คล้ายกับความฝัน Rhinal Cortex ก็จะส่งสัญญาณคุ้นเคยออกมาอย่างแรง แต่เนื่องจากคุณลืมความฝันไปแล้ว ฮิปโปแคมปัสจึงหาต้นทางของความคุ้นเคยนั้นไม่เจอ ผลก็คือเดจาวูครับ อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของจักรวาลคู่ขนาน ทฤษฎีหลายโลกในฟิสิกส์ควอนตัมเสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจ หรือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้หลายแบบ จักรวาลจะแตกแขนงออกเป็นหลายเวอร์ชั่น ในแต่ละเวอร์ชั่น เหตุการณ์จะดำเนินไปคนละทาง บางคนเสนอว่าเดจาวูอาจเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลของเราบังเอิญซ้อนทับกับจักรวาลคู่ขนาน ที่ซึ่งคุณอีกคนกำลังทำสิ่งเดียวกันในเวลาเดียวกัน ราวกับว่ามีรอยแยกเล็กๆ เกิดขึ้นระหว่างสองจักรวาล และความทรงจำจากอีกเวอร์ชั่นเลื่อไหลเข้ามาหาคุณ แน่นอนครับ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนแนวคิดนี้แม้แต่น้อย มันเป็นจินตนาการล้วนๆครับ แต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นจินตนาการที่น่าหลงใหลมากครับ และยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่เก่าแก่กว่าวิทยาศาสตร์ นั่นคือมุมมองทางจิตวิญญาณ หลายวัฒนธรรมทั่วโลกเชื่อว่าเดจาวูเป็นหลักฐานของการเวียนว่ายตายเกิด ว่าจิตวิญญาณของคุณเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วในชาติก่อน และความทรงจำจากชาติก่อนเลื่อไหลเข้ามาในชาตินี้ ผมจะไม่ตัดสินว่าความเชื่อเหล่านี้ถูกหรือผิดนะครับ เพราะมันอยู่นอกขอบเขตที่วิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าคุณจะอธิบายเดจาวูด้วยวิธีไหน มันก็บ่งบอกถึงสิ่งเดียวกันครับ นั่นคือ สมองของมนุษย์และจิตสำนึกของเรามีความลึกลับมากกว่าที่เราคิด และเรายังอยู่อีกไกลจากการเข้าใจมันทั้งหมด
ก่อนที่จะไปถึงบทสรุป ผมอยากพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับ เพราะเดจาวูไม่ได้เป็นแค่เรื่องน่าสนใจทางปรัชญาเท่านั้น มันยังมีมิติทางการแพทย์ที่สำคัญด้วย ผู้ป่วยโรคลมชักบริเวณสมองกลีบขมับ มักประสบเดจาวูอย่างรุนแรงและบ่อยครั้ง ก่อนที่จะเกิดอาการชัก หลายคนจะรู้สึกเดจาวูขึ้นมาอย่างรุนแรง ราวกับถูกดึงเข้าไปในฉากที่เคยเห็นมาก่อน ชัดเจนยิ่งกว่าเดจาวูธรรมดาหลายเท่า นักวิจัยค้นพบว่าการกระตุ้นไฟฟ้าที่ Rhinal Cortex ซึ่งเป็นเครื่องตรวจจับความคุ้นเคยที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ สามารถทำให้ผู้ป่วยเกิดเดจาวูได้ทันทีครับ แค่ส่องสัญญาณไฟฟ้าเล็กๆ ไปที่จุดนั้น ผู้ป่วยก็จะบอกว่าเคยอยู่ที่นี่มาก่อน สิ่งนี้เป็นหลักฐานที่แข็งแกร่งมากว่าเดจาวูเกิดขึ้นในสมองจริง ๆ ไม่ใช่จากอนาคต ไม่ใช่จากจักรวาลคู่ขนาน แต่จากวงจรไฟฟ้าในสมองของคุณเอง แต่ที่น่าคิดคือ ถ้าเดจาวูสร้างขึ้นได้จากสัญญาณไฟฟ้า นั่นหมายความว่า ความรู้สึกเคยเห็นมาก่อน เป็นสิ่งที่สมองสามารถผลิตขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องมีความทรงจำจริงเป็นต้นทาง พูดอีกอย่างก็คือ สมองของคุณสามารถสร้างอดีตปลอมขึ้นมาได้ อดีตที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง แต่รู้สึกจริงทุกอย่าง และถ้าสมองสร้างอดีตปลอมได้ ใครจะรับประกันว่าความทรงจำอื่น ๆ ของคุณเป็นของจริงทั้งหมดล่ะครับ นี่คือคำถามที่น่ากลัวเล็กน้อย แต่ก็น่าสนใจมากในเวลาเดียวกัน เพราะมันบอกเราว่าสิ่งที่เราเรียกว่าความจริงนั้น ถูกกรองผ่านสมองก่อนจะมาถึงจิตสำนึก และบางครั้งตัวกรองนั้นก็ทำงานผิดพลาดให้ของปลอมผ่านออกมาในคาบของของจริง ถ้าสมองสามารถสร้างอดีตปลอมขึ้นมาได้อย่างน่าเชื่อถือขนาดนี้ มีอะไรอีกบ้างที่สมองสร้างขึ้นแล้วเราไม่รู้ตัว เอาละครับ มาสรุปกันว่าเดจาวูคืออะไรกันแน่ ในมุมวิทยาศาสตร์กระแสหลัก เดจาวูเป็นความผิดพลาดของระบบความทรงจำ Rhinal Cortex ส่งสัญญาณคุ้นเคยออกมา ทั้งที่สมองไม่มีความทรงจำตรงกัน และงานวิจัยของโอคอนเนอร์ยังชี้ว่าเดจาวูอาจเป็นระบบตรวจสอบของสมองที่กำลังจับผิดข้อมูลที่ขัดแย้ง ทฤษฎีของเอฟรอนเสนอว่า สมองอาจประมวลผลข้อมูลซ้ำสองรอบ โดยมี delay เล็กน้อยทำให้คุณรู้สึกว่าเคยเห็นมาก่อน ทั้งที่เพิ่งเห็นไปเมื่อเสี้ยววินาทีก่อน ทฤษฎีความทรงจำเชิงรูปแบบบอกว่า สมองจับโครงสร้างของประสบการณ์ได้โดยไม่รู้ตัว เมื่อเจอสถานการณ์ที่มีโครงสร้างคล้ายกัน ก็เกิดเดจาวู และในเรื่องความฝันก็มีหลักฐานว่า สมองสร้างฉากในความฝันจากรูปแบบที่คุ้นเคย แล้วเมื่อเจอเหตุการณ์จริงที่คล้ายกัน ก็เกิดเดจาเรเว
และในมุมที่ไกลออกไป มีทฤษฎีเรื่องย้อนเหตุเชิงควอนตัมที่เสนอว่าข้อมูลอาจย้อนเวลาได้ แต่ยังไม่มีหลักฐานที่เพียงพอที่จะยืนยัน แล้วเดจาวูเป็นความทรงจำจากอนาคตจริงไหมครับ ตามหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้คำตอบคือไม่น่าจะใช่ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคำตอบคือคำถามที่เดจาวูทิ้งไว้ให้เรา เพราะเดจาวูเตือนเราว่า สิ่งที่เราเรียกว่าความจริงนั้น ถูกกรองผ่านสมองก่อนจะมาถึงจิตสำนึก และบางครั้งตัวกรองนั้นก็ทำงานผิดพลาด ให้ของปลอมผ่านออกมาในคาบของของจริง ถ้าสมองสามารถสร้างอดีตปลอมขึ้นมาได้อย่างน่าเชื่อถือขนาดนี้ มีอะไรอีกบ้างที่สมองสร้างขึ้นแล้วเราไม่รู้ตัว
ครั้งหน้าที่คุณเกิดเดจาวู ลองหยุดสักวินาทีนะครับ อย่ารีบปัดมันทิ้ง อย่าบอกว่าแค่สมองกลิช ลองสังเกตมันครับ มันรู้สึกยังไง ชัดแค่ไหน คุณรู้อะไรในตอนนั้น เพราะไม่ว่าเดจาวูจะเป็นแค่ความผิดพลาดของสมอง หรือเป็นอะไรที่ลึกกว่านั้น มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า สมองของคุณ จิตสำนึกของคุณ และสิ่งที่คุณเรียกว่าตัวตน ล้วนเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบสมบูรณ์ เราอาศัยอยู่ในจักรวาลที่กว้างใหญ่และลึกลับ แต่จักรวาลที่ลึกลับที่สุดอาจไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอาจอยู่ข้างในหัวของคุณเอง และทุกครั้งที่คุณเกิดเดจาวู อาจเป็นจักรวาลนั้นกำลังกระซิบบอกคุณว่า ยังมีอีกเยอะที่เธอไม่รู้ แล้วคุณล่ะครับ เคยเกิดเดจาวูที่รุนแรงจนตกใจบ้างไหม ตอนนั้นรู้สึกยังไง คุณเชื่อว่ามันเป็นแค่สมองทำงานผิดพลาด หรือเป็นอะไรที่มากกว่านั้น เล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วถ้าคุณมีคำถามแบบ ถ้าสมมติว่า หรือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าที่อยากให้ผมทำแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ